Everybody fucking jump!
โอเคครับ สวัสดี ครับ เดี๋ยววันนี้วิ่งไป ลงกลึง เหมือนเดิม เอาเสื้อมีโอนะครับ ไปคว้าน ลูกเดิม ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องแอลกอฮอล์แล้วกันนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดหัวคลิปด้วย คำถามนะครับ ที่บอกว่า ทำไม รถ open นะครับ รถ open ที่ เป็นพวกโซนิกนะครับ หัวโต ทำไมเขาถึงไม่ใช้หม้อน้ำในกรณีที่ เขาใช้น้ำมัน ไนโตรมีเทน นะครับ ถ้าใครนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปนะครับ ดูคลิปของผมอยู่ ก็คลิปที่เป็นคลิปไล่แอลกอฮอล์นะครับ ก็จะรู้นะครับว่าทำไม ถึงไม่ใช้หม้อน้ำนะครับ เนื่องจาก น้ำมันนะครับ น้ำมันไนโตรมีเทนเนี่ย มันจะมีค่าความเย็นนะฮะที่แตกต่างจาก รถยี่ห้ออื่น น้ำมันยี่ห้ออื่น ไม่ใช่น้ำมันยี่ห้ออื่นดิ มันจะมีค่าความเย็นแตกต่างจากน้ำมันตัวอื่นนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยถ้าใครที่ติดตามผมอยู่ใน Facebook ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามผมอยู่ใน Facebook ด้วยจะเห็นโพสต์ที่ผมโพสต์ลงไปครับ เอามือจับเครื่องอ่ะ ที่เอามือจับเครื่องได้ครับ หลังจากที่เครื่องนะครับ สตาร์ท เพิ่งสตาร์ท แล้วก็ไปขี่ แล้วก็มาจอด แล้วก็ดับเครื่องนะครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ พวกรถ open เนี่ยที่มันไม่มีหม้อน้ำเป็นเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันมีค่าความเย็นที่แตกต่างจาก เอ่อ น้ำมัน อย่างอื่นนะ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะ ข้อเสียสำหรับไอ้พวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แอลกอฮอล์หรือว่าน้ำมันที่มันเป็นน้ำมันในไนโตรมีเทนเนี่ย มันมีข้อเสียตรงที่ การเผาไหม้ของมันเนี่ย ความด้วยความเย็นของมันเนี่ย มันจะทำให้เกิดเป็นละอองน้ำนะครับ จะทำให้เกิดเป็นละอองน้ำนะครับ ซึ่งแหวนเนี่ยมันไม่สามารถจะกวาด ไม่สามารถจะกวาดลงได้ ไม่กวาด ไม่สามารถจะกวาดไอไอน้ำเนี่ยลงได้ เนื่องจากน้ำมันเนี่ย เอ่อ ในน้ำมันเครื่องเนี่ย ค่าความหนา ค่าความหนักของมันเนี่ยนะครับ ก็คือ น้ำมันจะหนักกว่านะ มันทำให้น้ำเนี่ยมันไหลลงอ่าง ก็เป็นสาเหตุนะครับ ทำให้เครื่องเนี่ย น้ำมันเครื่องนะครับ เป็นสีนม เป็นสีขาวครับ เป็นน้ำนมได้ นะครับ อ่ะ ใกล้จะถึงแล้วโรงกลึงนะ เดี๋ยวเราก็เอาเสื้อไปคว้านกัน อีกนิดเดียว แล้วเดี๋ยวขากลับเราค่อยมาเลื่อยเปิดกันต่อนะครับ โอเคนะ อันนี้ขากลับ ขากลับเข้าบ้าน โอ้ย เสียวจังกับรถที่จอดข้างทาง ไม่ใช่อะไรครับบางทีก็เขาเปิดประตูปุ้งออกมาทีเดียวนะ มันอยู่ที่ดวงด้วยครับอยู่ที่ดวงด้วย อยู่ที่ดวงคนขับมอเตอร์ไซค์ครับว่าจะดวงซวยวันไหนนะครับสำหรับกับรถยนต์ที่บางคนมาเปิดประตูนึกอยากจะเปิดก็เปิดออกมานะครับ ระวังกันเอาเองครับ ช่วยไม่ได้ เข้าโค้งนี้สักร้อยหนึ่งเป็นไง ก็ยังไงสำหรับเรื่องรถที่ ผมทำคลิปที่ไล่แอลกอฮอล์อยู่นะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็จะไปออกไปถ่ายคลิปก็ได้แต่เร่งอยู่กับที่ขี่อยู่แป๊บเดียวนะครับ ก็ไม่ได้ออกไปนะ เพราะว่าฝนมันตกทั้งวันเลยเมื่อวานเดี๋ยวดูวันนี้ก่อนนะครับวันนี้ก็จะได้ ไปไหมถ้าได้ไปก็แอลกอฮอล์มันเหลืออยู่ประมาณลิตรหนึ่งก็อาจจะได้ดันนะครับดันกันจนแอลกอฮอล์หมดเดี๋ยวก็ได้รู้กันว่ามันจะวิ่งยังไงนะครับสำหรับแอลกอฮอล์ แต่ว่านมหนูเนี่ยคือต้องใช้แบบ เบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่มาก ตอนนี้ร้อยห้าสิบสอง ร้อยห้าสองแล้วก็ไอ้นมหนูอากาศเนี่ยนะครับ ผมก็ยังใช้เบอร์ใหญ่นะเบอร์ใหญ่นี่คือผมก็บอกไม่ได้เบอร์อะไรเพราะว่าผมบ่งเอานะครับ <laughs> มันหาไม่ได้ก็ต้องบ่งครับ บ่งให้รูมันใหญ่เข้าไว้ก่อนนะ บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเบอร์อะไรถ้าให้เปรียบเทียบเบอร์ก็ประมาณเบอร์ห้าสิบกว่าๆครับที่ผมบ่งไว้เมื่อวาน อ่ะนะครับยังไงเดี๋ยว คลิปนี้นะฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะ รับลงโฆษณานะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยว เว็บไหนสนใจติดต่อมาเดี๋ยวผมจะลงไอ้เพจลิงก์ของ Facebook ทั้งเพจแล้วก็ทั้ง Facebook ส่วนตัวไว้ใต้ล่างนะครับก็ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Everybody fucking jump!